บลูเบอร์รี่เหรอนี่ใช่ English
Johannes.
Was was sagt English นะมี English
Johannes
ภาษาเยอรมันเรียก Johannisbeere แต่ภาษาอังกฤษไม่รู้สิคะเนี่ย แต่ภาษา Machst du Video ich klicken นี่ค่ะ เห็ดลูก ค่ะอ่า ลูกอะไรนะ ภาษาไทยไม่รู้จักชื่อค่ะ ภาษาเยอรมันเขาเรียก Johannisbeere ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ ไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่นะ ไม่ใช่เบอร์รี่ Warum nicht Sally?
Hm. Das wird zum Fett.
Okay.
Aber Finger schon so.
อืม Ja, bin hier. เนี่ย ข้างหลังข้างหลัง Mit Blätter. Sarah ist nicht oder?
No,
Sauer.
Opa hat mal Marmelade, hat Sarah gehabt. Zwei.
เนี่ยมันหล่นเนี่ย มัน
ก็บ่มีให้กิน
มันสุกเกิน
ปุ่นดียังบ่เก็บคือนัก
เกินไปแล้ว Sauer gell?
ๆอือฮึรักเหรอ
เปรี้ยว ออกเปรี้ยวออกหวาน เก็บทั้งใบนี่แหละ เดี๋ยวไป
เป็น เอาไปยำ
เนี่ย
ตอนนั้นยังบอก
หลังบ้าน
เก็บมานักๆเนาะยำมามากันอีกแล้ว
อยู่ อะไร อะไร หัวเราะอะไรแม่
ลืมถ่ายแม่ถ่ายฝาผนัง
Daher Kacke.
อยู่บ้านปู่ค่ะบ้านปู่กี่นาที
สองนาทีสามนาทีละ
สี่นาทีก็พอแล้ว
นี่เอาวาง
อืมเนี่ย มันสุกเกินนะ มันสุกเกินค่ะมันร่วงเลยเนี่ย
โอ้ แอปเปิ้ล
Kirschen.
แอปเปิ้ล
Zwetschgen.
อ่า Apfel Kirschen oder?
Und Zwetschge. Ah, Apfel auch.
Also da แอปเปิลอ๋อ อ่ะอ่าอะไรนะแอปเปิลแอปเปิล พอแล้วมั้ง
พอละ ยังบอกเก็บมืออุ้ยแฮม
อุ้ยเบา
อุ้ยนี่กินเอา
เนี่ยเรามามุสกรืนนี่กะนี่กะ
ก็ตอนที่มันบ่สุกแล้วมันยังบอก
เนี่ยเอซ่าเนี่ย
เออ
เนี่ย
อันนี้ Stachelbeeren.
ภาษาอังกฤษอะไรยัง
Das ist aber sehr
English
Aber das ist doch Stachelbeer.
Nee, das ist Johannes.
Johannisbeer
Das ist weiß gegessen.
aber
Aber es sieht aus,
aber rot andere auch
Mit schwarzen Augen.
sieht aus wie,
wie Trauben
wie Stachelbeer.
wie Blueberry ก็
Vielleicht welche von
Mhm.
สี่นาทีค่ะ
อืม
วิดีโอ
ใช่
ฉันก็จะเอาถ่ายวิดีโอไง ฉันก็คุยกับเธอไงลูกจ๋า ลูกสาวบอกว่าคุยกับใครไหม คุยกับคนถ่ายนั่นแหละ ใครถือกล้องก็คนนั้นแหละที่แม่คุยด้วย อู้เหนือก็ได้วะเนาะ อู้กับตัวนะจ๊ะ
Das
ห้า plus
Geht nicht.
อันนี้ซู กินข้าวเมา สดสดจากต้น
เปรี้ยว
นี่ค่ะ นี่นี่นี่ เออ ร่วง ร่วงซะแล้ว อย่างสวย
พอละ
จำเสียใจเละ
Morgen.
เก็บลูกเบอร์บลูเบอร์รี่อะไรนะโยฮันนิส แต่ภาษาไทยไม่รู้จักนะคะ นี่นะคะ ยังสวยเลย เนี่ยโอ้ สองคนแม่ลูก อยู่บ้านปู่ค่ะ บ้านปู่
เดี๋ยวไปเอาใบไม้มา
นี่ค่ะ จะจะสุกเลยเนี่ย แต่เก็บไม่หมดหรอกค่ะ ออกรสเปรี้ยวเปรี้ยว
น่าจะเก็บตอนที่มันเขียวๆจริง
นี่นี่นี่ เนี่ยมันสุกมันมันมันเหี่ยวแล้วมัน มันเละแล้วเนี่ยมันสุกเกินเนี่ย
เอาไปดองแต่ที่มันเป็นสี Guck, so wie Trauben. Und dann tun wir einlegen in Thailand.
นี่บ้านปู่นะคะ นี่ดอกอะไรเนี่ย ไม่มีหนามด้วย เป็นสีเลย ดอกไม้ดอกไม้บ้านปู่ เรามาเที่ยวบ้านปู่ค่ะมาวันเกิดปู่นี่ สวยไหมคะ ดอกไม้ค่ะ เนี่ย วันนี้ฝนฟ้าอึมครึ้ม ท้องฟ้าอึมครึ้มเลย นี่ค่ะ